โปรเจคแปด Self Development Activity Project กิจกรรมกีฬาสีสิงห์สัมพันธ์ เพื่อเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ และส่งเสริมให้นักศึกษาทำงานร่วมกับผู้อื่น เพื่อฝึกให้นักศึกษาเป็นผู้มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษารักการเล่นกีฬา และการออกกำลังกาย กิจกรรมอบรมความรู้ด้านภาษาอังกฤษ สารบัญความรู้ที่ได้รับจากการอบรม เข้าใจการใช้กริยาสามช่อง เข้าใจคำว่า that เข้าใจคำว่า all every เข้าใจความหมายของ which สามารถย่อส่วนขยายทั้งสามแบบได้ ing กริยาช่องห้า has have having เข้าใจเรื่องนามนับได้ นามนับไม่ได้ กิจกรรมการทำบุญครบรอบ ยี่สิบห้า ปี สาขารัฐประศาสนศาสตร์ การทำความดี กรรมดี การทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ การกระทำความดีตามหลักคำสอนในศาสนา ซึ่งการทำบุญมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มพูนความดี กรรมดี และเพื่อกำจัดความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ได้ออกไปจากใจ การทำบุญนำความสุขมาให้ ทำให้จิตใจของเราเบ่งบานไปด้วยบุญ จิตใจผ่องใสบริสุทธิ์ ชีวิตมีความสุขสงบ พบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม กิจกรรมการแข่งขันทักษะวิชาการ พจนกสัมพันธ์ครั้งที่ สี่สิบสาม เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ความมีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย แสดงให้เห็นพลังแห่งความพร้อมเพรียง ร่วมมือร่วมใจร่วมแรง ตลอดจนความสมัครสมานสามัคคีและมิตรไมตรีอันดียิ่งของนักศึกษา และบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏ อันจะก่อให้เกิดเครือข่ายและความผูกพันอันดีระหว่างสถาบัน เพื่อจะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันในภายภาคหน้า การเผยแพร่กิจกรรมสาขาวิชา วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันนักประดิษฐ์ วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นิทรรศการของพี่ปีสาม กิจกรรมแบ่งปันประสบการณ์เทศบาลตำบลบ้านเลือก ปฏิบัติงานแผนกสำนักงานปลัด มีหน้าที่การเขียนหนังสือตอบรับของหน่วยงานและมีหนังสือแจ้งการชำระรายเดือน ปัญหาคือยังไม่เข้าใจในการประสานงานต่างๆในหน่วยงาน วิธีการแก้ปัญหาคือ นายบุคลากรในหน่วยงานและหมั่นทำความเข้าใจในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย